ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กวันนี้มีเรื่องพ่อบ้านแม่บ้านมาฝากกัน เป็นกันบ้างไหมคะ เวลาจะทำอาหารแต่ละทีต้องมานั่งแคะแงะเม็ดกระเทียมแบบนี้ ซึ่งเป็นอะไรที่เสียเวลามากๆเลย อีกทั้งกระเทียมนี้ถ้าซื้อมาแล้วกินไม่ทันนะ เน่าก่อนเลยอันดับแรก วันนี้ก็เลยมีไอเดียมาฝากพ่อครัวแม่ครัวหรือว่าโดยเราจะแกะกระเทียมแกะเปลือกออกให้หมดเลย แล้วก็นำไปล้างน้ำทำความสะอาด วันนี้เราใช้กระเทียมน้อยเดียวนะคะ ใช้แค่สามหัวก็จะมองดูไม่เยอะมากเกินไป แค่สามหัวนี้ก็กินจะไม่ทันอยู่แล้ว มีเน่าไปก่อนด้วยนะ อันนี้เราจะทำไว้สำหรับใส่เมนูผัดตำส้มตำก็ได้หมดเลยนะสำหรับเมนูกระเทียม แกะเปลือกล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ผึ่งไว้ให้แห้ง หรือไม่ก็ใช้กระดาษทิชชู่เช็ดเพื่อเอาความชื้นหรือความเปียกนั้นออกก่อนนะ เทคนิคนี้พ่อบ้านแม่บ้านบางคนอาจจะรู้แล้ว แต่บางคนก็ยังไม่รู้เหมือนเรานี่แหละเพิ่งจะทำเหมือนกัน ใครจะทำเยอะกว่านี้ก็ได้นะ อันนี้เราก็ถือว่าเยอะแล้ว พอแห้งได้ที่เสร็จแล้วเราก็จะนำไปปั่นเลย ก่อนปั่นก็ต้องเช็คด้วยเครื่องนะว่ามันโอเคเรียบร้อยดีไหม หมุนให้ลงล็อกให้แน่นๆก่อนที่เราจะเสียบปลั๊ก ใครชอบละเอียดเยอะละเอียดน้อยยังไงก็ตามความชอบของแต่ละคนเลย เราก็จะเอาประมาณนี้พอ เสร็จแล้วนะเราก็จะเอามาใส่ถุงพลาสติกเนี่ยถุงซิปล็อกที่หาซื้อได้ตามน่าจะเป็นโลตัสก็มี หรือร้านทุกอย่าง ยี่สิบ ก็มีนะถุงซิปล็อกอ่ะเต็มเลย แล้วก็ขนาดมีหลายขนาดให้เลือกด้วย เราก็จะตักใส่กระเทียมใส่ถุงนี้ให้หมดเลยนะ หลังจากนั้นเราก็จะมีอุปกรณ์เพิ่มเติมคือไม้ตะเกียบ หรืออะไรก็ได้ที่ทำให้กระเทียมนี้แบนๆเหมือนเป็นแผ่นโรตีแต่ที่เขาทำน่ะเราก็เห็นเขาใช้ตะเกียบกันนะทำแบบให้มันเป็นพื้นเรียบๆอ่ะหรือไม่ก็ใช้แก้วใช้แก้วเออแก้วกลิ้งไปเลย แต่เราว่าใช้ตะเกียบนี่ง่ายสุดแล้ว ถ้าทำเยอะนะกระเทียมไม่จะเต็มถุงเลย อันนี้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูกันเนาะ ก็จะจัดระเบียบให้สวยงามนิดนึง เวลาใช้ก็กะเอาเลย จะเอาชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็อยู่ที่มือเราเลย แล้วเราก็จะใช้ตะเกียบนี้แบ่งเป็นช่องๆแบบนี้ ใครที่มีแม่พิมพ์พลาสติกก็สามารถใช้ตัวนั้นได้นะ แต่เราไม่มีไงเราก็เลยใช้แบบนี้แทน บางทีคนที่เขาเขาทำคลิปสวยๆงามๆเขาก็จะใส่แม่พิมพ์ดอกไม้บ้าง ใส่เป็นรูปสัตว์ตัวการ์ตูนบ้าง เพื่อให้คลิปของเขานั้นน่าดูและก็มีความสนใจมากขึ้น ก็จะน่ารักตะมุตะมิไปอีกแบบนั่นแหละ แบ่งเข้าที่แล้วเราก็จะไปใส่ตู้เย็นไว้ จะใส่ช่องฟิตหรือธรรมดาก็ได้นะ ลองใส่ทั้งสองช่องเลย แต่วันนี้เราจะลองใส่ช่องฟิตดู เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาที่ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ พอเวลาใช้ก็หยิบออกมาใช้ทีละแผ่นทีละแผ่น สะดวกออก